กราบสวัสดีครับทุกๆคนแซมมี D-Max มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ เป็นตอนเดียวแบบมีกระบะ หลังคาตู้ทึบนะ แบบนี้นะ ลงเล่มแล้วนะครับผมแบบนี้นะ ลงเล่มแล้วรถเพิ่งเข้าเลย หน้าใหม่แล้วนะครับผมหน้าปัจจุบันเลยปี 2020 นะครับผม นี่เลยนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 188,000 นะ ราคา 299,000 บาทนะครับผม 299,000 บาทนะ หน้าใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่รถสวยๆครับคันนี้นะดู 1455 นะครับผม มาดูสำเนาเล่มกันก่อนเลย 2020 นะครับผม กระบะบรรทุกแบบมีหลังคานะครับผม 150 แรงม้า 1,900 ซีซีนะครับผมคันนี้นะ 1,900 ซีซีนะอ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนนะครับผม ก็มีต้องเก็บงานให้เลยก็จะมีในส่วนของ ซุ้มล้อหน้าซ้ายนะเนี่ยโดนเบียดมานะโดนเบียดมา แต่ว่าในส่วนของแก้มเกิมเนี่ยยังสวยอยู่เนี่ยแก้มสวยอยู่นะ เนี่ยแก้มหนึ่งแก้มเดิมนะครับผมแก้มเดิมๆนะ แก้มเดิมๆฝากระโปรง มีแกะมาทำสีแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ผมแกะมาทำสีนะ แต่ฝาเดิมๆอยู่นะเนี่ยลองเล็บจิกไปเห็นไหมครับเนี่ยฝาเดิมๆอยู่ฝาเดิมๆอาจจะเกิดจากหินดงหินดีดนะครับผม ฝาเดิมๆนะ มีการแกะมาครั้งหนึ่งนะเนี่ยแก้มเดิมอยู่เห็นไหมครับเนี่ย แก้มเดิมๆอยู่เนี่ยนี่นะแก้มเดิมนะครับคานเดิมๆนะครับ ลองดูเนี่ย คานข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ย ยังสวยอยู่นะครับคานข้างล่างเนี่ยยังสวยอยู่นี่นะ คานเดิมๆนะ นี่ อึบมา ดูแผ่นเพจก่อนเนี่ยเพจยังไม่มีการแกะนะดูสีแต้มยังอยู่เลยนะ เนี่ยมันลงท้ายด้วย 1032452 นะอ่ะเดี๋ยวลองดูเล่มตรงไหม นี่ 1032452 นะอ๋อเป็นตัว T ไม่ใช่ตัว 1 นะตัว T ตัว T เป็นตัว T นะครับ T 032452 นะตรงนะครับผมตรงชัดเจน นะครับผม เลขไมล์188,000 นะครับผมสำหรับคันนี้นะ ก็ลองดูครับผม หน้าใหม่แล้วนะครับปี 2020 เลขไมล์188,000 ราคา 299,000 บาทนะ มาลองดูไปรอบๆก่อน นี่ยางตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ขอบ 15 นิ้วนะนี่ขอบ 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ขอบ 15 นิ้ว นี่ยางใหม่แล้ว นี่ยางสัปดาห์ที่ 11 ปี 2023 นะ ก็หน่วยงานก็ตามนี้นะ ตามที่เห็น จัดการลอกออกให้เหมือนเดิมนะครับ ดู นี่นะ นี่ โฉมใหม่แล้วภายในใหม่ นะ ถุงลมก็มีอยู่ 2 ลูกนะครับ เกะเกะก็อยู่นี่เกะมี 1 ช่องแล้วก็มีช่อง ใส่คออีกเล็กน้อยนะครับผม นี่ เป็นเกียร์เดินหน้า 6 speed นะครับผมเกียร์ถอยหลังของตัว D-Max ก็เรายกก้านเนี้ยเรายกก้านนี้ขึ้นนะแล้วก็โยกซ้ายสุด ถ้าเราโยกไม่ซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเกียร์1แต่ถ้าเรายกเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นอีก step หนึ่งเห็นไหมครับมันจะลึกเข้ามาอีกนิดนึง นี่แอร์เป็นแบบ manual นะแบบนี้เลยนะครับวิทยุก็ CD USB นี่ USB ด้านนี้ นี่ด้านนี้นะ อึ๊บ ดูก่อน อึ๊บแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ประวัติเข้าศูนย์นี่ตามระยะเลยเห็นไหมครับเช็คของ Isuzu ล่าสุดนี่ตัวนี้นะเห็นไหมครับของ Isuzu 0เช็คต่อไปอยู่ที่ 184,000 นะตัวนี้นะครับผมตัวนี้ กุญแจสำรองครบๆนะนี่แบบนี้นะครับผม นะ ดูคัสซีนิดนึง คัสซีไม่เป็นสนิมนะคัสซีไม่เป็นสนิมนะครับผม นี่ ตัวใหม่แล้วหน้าใหม่นะแบบนี้เลย นะครับผม ตู้แบบนี้เลย ลองดูช่วงล่างหน่อยช่วงล่างสวยอยู่เลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่ง สวยงามนะ ก็ไว้เผื่อไว้ขนของนะครับผม ตัวนี้ ซื้อให้คนงานใช้เนี่ยราคาไม่ข้าม 300,000 นะครับผม สวยๆนะคัสซีสวยๆนะครับผม นี่นะครับผม กระจกเป็นแบบมือหมุนนะไม่ใช่เป็นแบบออโต้นะแล้วก็ กระจกข้างก็เป็นพับมือหมุนเช่นพับ manual เช่นกันนะครับผม นี่นะครับถุงลมคู่หน้านะครับผมคันนี้นะ ใครสนใจก็โทรมาหาแซมได้นะครับผมคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะ 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผมปี 2020 ตอนเดียวกระบะตู้ทึบ เลขไมล์ 180,000 นะครับผมราคา 299,000 บาท นะครับผม ก็ยังไงแซมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจโทรมา 086 354 3692 ไปแล้วสวัสดีครับผม